วิธีการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนของแต่ละธนาคารเพื่อขอรับเงินเยียวยาประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ก็ยังเป็นประเด็นที่กลุ่มแรงงานในพื้นที่สีแดงเข้มที่รัฐบาลกำหนดทั้ง สิบสาม จังหวัดเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด สำหรับการจ่ายเงินเยียวยาทั้งในผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สูงสุด โดยเงินเยียวยาประกันสังคมจะจ่ายให้กับผู้ที่เข้าเงื่อนไข ผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้น ทีนี้มาดูวิธีการผูกพร้อมเพย์นะครับ ก็คือว่านะครับช่องทางการลงทะเบียนพร้อมเพย์กับธนาคารด้วยเลขบัตรประชาชน บางคนที่มีอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้าท่านมีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนอยู่แล้ว ท่านไม่ต้องทำอะไร รอรับเงินอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นกรณีที่ท่านผูกด้วยหมายเลขโทรศัพท์อย่างเนี้ยนะครับ ท่านต้องเปลี่ยนเป็น เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก หรือท่านไม่เคยผูกเลย ท่านก็ รีบดำเนินการนะครับ ทีนี้ท่านจะเลือกผูกกับธนาคารไหน ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้ายังไม่มีพร้อมเพย์สมัครได้อย่างไร พร้อมเพย์เนี่ยไม่ใช่การเปิดบัญชีธนาคารใหม่ แต่เป็นการผูกบัญชีธนาคาร ของธนาคารใดก็ได้นะ คือบางคนบอกว่าต้องกรุงไทยหรือเปล่า หรือว่าต้องออมสิน ก็ก็กรุงไทยออมสินได้หมดครับ หรือเป็นธนาคารอื่น กสิกรไทยพาณิชย์ก็แล้วแต่ครับ แต่ต้องผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวกในการโอนเงิน ไม่ต้องใช้บัญชีธนาคารในการโอน ไม่ต้องมาบอกที่สาขาและธนาคารที่รับโอน โดยสามารถผูกหนึ่งหมายเลขต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้น ก็คือเลข สิบสาม หลักเรามีแค่หมายเลขเดียวใช่ไหมครับ ถ้าท่านเลือกผูกกับธนาคารไหน ก็ท่านจะใช้ผูกกับธนาคารนั้นได้ธนาคารเดียว ตัวอย่างเช่น ถ้าท่านผูกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักกับธนาคารกรุงไทยแล้วเนี่ย ท่านก็ไม่สามารถไปผูกกับธนาคารอื่นได้แล้ว ยกเว้นท่านจะใช้เช่นเลขโทรศัพท์มือถืออย่างนี้เป็นต้น แต่การรับเงินของรัฐต้องใช้ เลขบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ หากต้องการจะผูกบัญชีธนาคารไหน ท่านก็สามารถลงทะเบียนพร้อมเพย์ผ่านธนาคารเจ้าของบัญชีได้เลย โดยวิธีการลงทะเบียนพร้อมเพย์ของแต่ละธนาคารก็อาจมีความแตกต่างกัน ตัวอย่างช่องทางการลงทะเบียนนะครับ ท่านดูนะ ถ้าเป็นของธนาคารกรุงไทยเนี่ย ท่านก็สามารถใช้ Mobile Banking ก็คือนะครับ แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของท่าน หรือว่าจะไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ ไปที่สาขาก็ได้ หรือว่าเป็น ถ้าเป็นธนาคารกรุงศรีเนี่ยนะครับ ก็ Mobile Banking ก็ได้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ สาขาก็ได้ Internet Banking ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นกสิกรก็ Mobile Banking เอ ที เอ็ม สาขาหรือว่า Internet Banking ก็ได้นะครับ ก็ท่านก็ไล่ไล่เรียงไปเรื่อยๆ อยู่ที่ท่านว่าท่านจะเลือกสาขาของธนาคารไหน บางคนที่มีแอปพลิเคชันอยู่ที่มือถือท่านอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเลือกผูกเลขประชาชนนะครับ สิบสาม หลักกับบัญชีท่านได้เลย เพื่อจะรับเงินเยียวยาจากภาครัฐทางมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะครับ ย้ำเฉพาะจังหวัดที่ประกาศ คุมเข้มสูงสุดสีแดงเข้มนะครับ ควบคุมสูงสุด สิบสาม จังหวัดเท่านั้นนะ ตอนนี้ยังไม่ขยายไปครอบคลุมทั้งประเทศ รับทราบตามนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย ขอบพระคุณที่ท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ